ทีนี้อีกฝั่งใช้ Lightning Vortex นะครับ แต่เราปกป้องด้วยเวทฟิวชั่น Neos นะครับ ก็เลยทำอะไรเราไม่ได้นะ แล้วก็เขาก็บุกตีเข้ามานะครับ Neos ตายไปตัวหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่บอกนะ ยิ่ง Neos เยอะในสุสานพลังยิ่งเพิ่มนะครับ ทีนี้เป็น สามพัน เท่าเลเวเนียแล้ว เราเซตคามาคัดไว้อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ส่ง Neos ชกไป โดยใช้เวทปกป้องไว้นะครับ อ่า แล้วก็ชกใส่แบตเตอรี่แมนต่อนะครับ อ่า อีกฝั่งยอมแล้วนะครับ น่าจะมือหมดแล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะ แนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World นะครับ วันนี้อยู่กับคลิปเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับ อ่าสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะมาจัด deck เล่นสนุกๆนะครับ พอดีเพิ่งปลดล็อกตัวละครตัวนี้มานะครับ ยูไดจูเบล <laughs> อาจจะช้ากว่าเพื่อนๆคนอื่นไปเยอะเลยนะครับ อ่า แล้วก็จริงๆแล้วมีอีกหลายตัวที่ปลดมานะ อย่างตัวนี้นะครับ แล้วก็ เจ้าโอไบรอันนี่นะ รวมถึงฮาโอจูไดนะครับ เพิ่งเลเวล สามสิบ กว่านะครับ อ่า เราก็เลย นั่งเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็จัด deck ขึ้นมานะครับสำหรับเอามาลงเล่นใน rank นะครับ เพื่อแล้วก็ลงเล่นใน casual นะครับ เพื่อหาพวกกุญแจแล้วก็เก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ deck ในวันนี้ที่จัดมาก็คือ deck นี้นะครับ <laughs> เป็น Neos Toxic นะครับ อ่า เป็นการที่แบบเหมือนอยากเล่นตัวจูไดนะ แล้วก็จัดฮีโร่ Elemental Hero นะครับ ผสมกับ Neos มานะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แค่มา แชร์ให้ฟังถึงเฉยๆนะครับ ถึงความสนุกสนานของ deck นี้มันก็เพลินดีเหมือนกันนะ ใส่การ์ดกับดักสามัญเข้าไปนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าจัดตามนี่แพงแน่นอนนะครับ คามาคัตสามใบนะครับ อ่า กับดักสามัญเลยนะ แล้วก็ฟัดเกตแท็บโฮสามใบนะครับ คานาเดียสามใบ รวมถึงดอนดาวนิ่งมิลเลอร์ฟอร์ดสามใบนะครับ <laughs> โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกับดักตัวแสบที่คนเกลียดทั้งนั้นเลยนะครับ อ่า ยังมีถึงนี่ด้วยนะ ของแจกฟรีอย่าง Trap Hole of Spite นะครับ เมื่อกิจกรรมไปเร็วๆนี้เนาะ ใส่เข้าไปนะครับ เป็นกับดักกี่ใบเนี่ยสิบใบ เกิน เก้า สิบสอง สิบสามใบนะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของกับดักนะครับ ที่จริงๆเนี่ยไม่ได้อยากใส่กับดักเยอะขนาดนี้นะครับ กะว่าใส่แค่คามาคัตหรือไม่ก็เป็น Trap Hole นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก rank ข้างบนเนี่ยมัน <laughs> การบุกของแต่ละ deck เขารุนแรงมากนะครับ คือคือเรา เอาไม่อยู่เลยนะครับ ถ้าเราได้เริ่มก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยปรับเปลี่ยนมาเล่น Toxic นะครับ เป็นแนว stall คุมบอร์ดนะครับ คือให้เขาบุกไปเต็มที่ก่อนเรากับดักต้านไว้นะครับ ถ้าต้านอยู่แล้วเราค่อยสวนกลับด้วย Neos นั่นเอง อันนี้คือ concept ของ deck นะครับ การบุกนะครับ ก็จะใช้ ตัว Elemental Hero Solid Soldier นะครับ ตัวนี้สามารถ special อีกตัวหนึ่งตามลงไปได้นะครับ ก็คือเราจะ special Stratos ไปนะครับ ถ้าในกรณีที่เรามีในมือเรามีตัว Miracle Contact นะครับ เราก็จะใช้ลง Solid ไปก่อน ตามด้วยลง Stratos นะครับ แล้วเรียก Neos ขึ้นมือนะครับ แล้วใช้ Miracle Contact Fusion เอา Brave Neos ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีนะ เราก็สามารถเล่นแบบนี้ก็ได้นะ ใช้ Solid ไปนะครับ แล้วก็ใช้ Stratos เนี่ย มันทำอ่ามันจะมีเอฟเฟกต์ทำลาย spell แล้วก็ trap ของคู่ต่อสู้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูก trap ของคู่ต่อสู้ไปบางทีเนี่ย เราสามารถ Smart Chain ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่มีตัวที่เป็นธาตุลมนะครับ คือยังเก็บเลเวลไม่ถึง แล้วก็แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้หลบได้ Solid ก็สามารถเปลี่ยนเป็นดีอันได้นะครับ รวมถึง Neos นะครับ เรียกได้ด้วย Neo Fusion หรือว่าเป็น Miracle Contact กรณีที่มันอยู่ในสุสานนะครับ เรียกกลับเข้า deck เป็นการวนของไปด้วยนะ ก็จะกดดันให้คู่ต่อสู้ ยิ่งต้องรีบบุกนะครับ เพราะว่าการ์ดในมือเราเนี่ยมีเยอะแถมยังมีวนของอีกต่างหากนะครับอ่าแล้วก็ Neos Brave เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น Mark Hero โคกะได้นะด้วยนะครับ ด้วย Mark Chain นะครับ แล้วก็ตัวโคกะก็จะมีเอฟเฟกนะครับ ถ้าเรา banish ฮีโร่ในสุสานนะครับ แล้วก็ target monster ของอีกฝั่งนะครับ สามารถลดพลังโจมตีเท่ากับ พลัง เอ ที เค ของ monster ที่เรา banish ไปนะ บางทีนี่ทำให้คู่ต่อสู้นี่โจมตีเป็นศูนย์เลยก็มีนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็ยังมีถึงแมงมุม เมเวโลซินนะครับอ่า ก็เอาถือว่าเอามาใช้เล่นได้นะ ใครที่มีการ์ดอยู่แล้ว อย่าไม่แนะนำนะครับ อันนี้ พูดอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่แนะนำว่าต้องไปจัดตามนะครับ มันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะพอดีผมมีของอยู่แล้วนะ ก็เลยเอามาจับยำเล่นๆนะครับ เป็นเรียกว่ายำยำ Neos ใส่ผงพิษ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู replay คร่าวๆนะครับ กับการเอาไปลงเล่นใน rank นะครับ ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ แมตช์แรกนะครับ ก็เจอกับผู้เล่นคนนี้เลยนะครับ วี เอ็น วี เอ็น เอช จี เอช เป็นคนชาวญี่ปุ่นนะครับ อ่า รู้สึกจะเป็น deck Thunder Dragon เนาะ เวลาจัด deck ที่แบบใหญ่ๆมาส่วนมากจะหนีไม่พ้นได้เจอ Thunder Dragon นะครับ อ่า เริ่มมานี่ใช้ skill Neo Space อยู่แล้วนะครับ ในมือเรามี Neos Fusion นะครับ มี Solid Soldier มี Contact นะครับ แล้วก็มี กับดักนะครับ Dawn of Mirror Force อ่า ผมเซต Dawn Mirror Force ไว้นะครับ แล้วก็ส่ง Neos ลงไปนะครับ ตัวหนึ่ง โดยที่ตัว Neos จะมี Neos Fusion ปกป้องอยู่นะครับ ฝั่งเรียก Battery Man ขึ้นมา แล้วก็ส่ง Thunder Dragon Dark ลงสุสาน ส่ง Thunder Dragon Roar ลงสุสาน ดึง Thunder Dragon Dark ขึ้นไป แล้วก็ทิ้ง Thunder Dragon Dark ไปอีก แล้วก็จั่วขึ้นไปอีกนะครับ ก็ถมสุสานตามสไตล์ของ Thunder Dragon นะ แล้วเขาก็เซตการ์ดหมอบไว้หนึ่งใบนะครับ ตัดมาที่ turn ของเรานะครับ นี่ เราก็ลงนี่เลยครับ Solid Soldier ไปนะครับ ตามด้วย Stratos นะครับ แล้วใช้เอฟเฟกของ Stratos ทำลายแผงหลังคู่ต่อสู้นะครับ แต่ว่าเป็น Book of Moon นะ อ่าก็ ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับ ทีนี้เราใช้ Miracle Contact นะครับใช้ซาโตที่ถูกคว่ำด้วย Book of Moon นะครับฟิวชั่นกับ อ่า Neos ในสุสานนะครับที่เราส่งไปตั้งแต่ turn แรกนะเรียก Brave ตัวที่สองมานะครับ เราโจมตีใส่นะครับ อ่าแล้วก็ จั่วการ์ด Neo Fusion ขึ้นมานะครับจากเอฟเฟกต์ ทีนี้บุกต่อติดคลิโป้นะครับ อ่า แต่ผมไม่ตีต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเจอ Destiny Draw นะครับทีนี้เขาเรียก เลเวเนียขึ้นมานะครับ อ่านี่คือสุดไม้ตายของ Thunder Dragon เลยนะ เตรียมยิงการ์ดเรานะครับ แล้วก็เรียกนี่มาอีกเพียบเลย อ่าก็ทำลายกับดักแล้วก็ฟิลของเราไปนะครับ เสร็จปุ๊บเขาเรียก Strike ตัวนี้มานะ Photon Strike Browser มานะครับ อ่าแล้วก็บุกเข้ามาใส่ Solid Soldier นะครับ อ่าตัดมาที่ turn ของเรานะครับ อ่าเซตกับดักไว้อีกหนึ่งใบนะ แล้วก็เรียก Neos Fusion นะครับเรียก Brave Neos ตัวที่สามนะครับ อ่าเมื่อ Neos พวกฮีโร่ลงสุสานนะ Brave Neos พลังเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้เราบุกนะครับ ชกไปหนึ่งก่อน ปั๊บ ได้ Miracle Contact ด้วย ตัวนี้บุก ตีต่อนะครับ ฝั่งนู้นใช้ลูกบายนะครับที่ถูกทำลายดึง แบตเตอรี่แมนขึ้นเนาะเราก็ดึง Miracle Contact มาเรื่อยๆนะครับแล้วจบ turn อ่าทีนี้อีกฝั่งใช้ Lightning Vortex นะครับแต่เราปกป้องด้วย เวทฟิวชั่น Neos นะครับก็เลยทำอะไรเราไม่ได้นะแล้วก็เขาก็บุกตีเข้ามานะครับ Neos ตายไปตัวหนึ่งแต่ว่าอย่างที่บอกนะยิ่ง Neos เยอะในสุสานพลังยิ่งเพิ่มนะครับทีนี้เป็น สามพัน เท่าเรเวเนียแล้ว เราเซตคามาคัดไว้อีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็ส่ง Neos ชกไป โดยใช้เวทปกป้องไว้นะครับอ่าแล้วก็ชกใส่แบตเตอรี่แมนต่อนะครับ อ่าอีกฝั่งยอมแล้วนะครับน่าจะมือหมดแล้วนะครับโอเค แมตต์ต่อไปนะครับเจอกับ ผู้เล่นน่าจะชื่อญี่ปุ่นอีกแล้วคาสึ กาสึหรือกาสู้ <laughs> อ่าก็เป็นตัวยามิยุกิอีกแล้วนะครับ จะเป็น Thunder Dragon อีกหรือเปล่า อันนี้น่าจะสู้ต่อจากคนเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้เด็กเขายี่สิบห้าใบ แต่ว่าของเราตอนนี้นี่มือขึ้นมานี่กับดักล้วนๆนะครับ ฝั่งเซตกับดักไว้อย่างเดียวเลยนะครับสามใบ อ่าแล้วก็เลยต้องเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่ามือเรามีแต่กับดักนะครับผมเซตคานาเดียไว้นะครับ เซตสไปไว้ขวาคานาเดียไว้ล่อตรงกลางนะครับแล้วก็ Floodgate ไว้ซ้ายสุดนะครับ อีกฝั่งลงมาแล้วนะครับเป็นแมกเนตนะครับ อ่าพอแมกเนตตัวนี้ลงมาเราคว่ำดักไว้ก่อนเลยนะครับ
My face down card. My trap activates.
My turn is done.
Here I go. I draw.
อ่าทีนี้เราลงคามาคัตไว้นะครับ
I draw. My turn is done.
อ่า turn กันไปเรื่อยโดยที่ต่างคนต่างบุกไม่ได้นะผมก็บุกไม่ได้นะไม่มีมอนขึ้นนะครับ
My turn.
Here I go. I draw. My turn's
อีกฝั่งนี้ก็เหมือนไม่บุกมานะครับเพราะว่า เขาก็ลงไม่ได้เหมือนกัน <laughs> สุดท้ายเขาลงตัวนี้มานะครับแกมมาเนาะเราก็ใช้คานาเดียคว่ำไว้นะครับ อ่าทีนี้เราเซต ดอนมิลเลอร์ฟอร์ดไว้แล้วนะดอนนิ่งมิลเลอร์ฟอร์ดนะครับ อ่าเขาหงายแกมมามาอีกรอบหนึ่ง ก็ตีมาเพื่อ test นะครับเราก็ปล่อยให้เขาตีไป
Here I go. I draw.
มอนไม่ขึ้นจริงนะ <laughs> บางช็อตนะครับแต่ดีที่เราเซตไว้ให้มันเป็น stall ไว้นะครับก็เลยมีกับดักคอยคุมเกมไม่ได้ตลอดนะครับ อีกฝั่งใช้เอฟเฟกต์แล้วนะครับ ชุบด้วยส่งบุกมาเต็มที่ แล้วก็น่าจะ synchro ไหมโอ้ยังไม่ Xyz นะเออ Xyz นะครับไม่ยอม Xyz เราก็บุกมาเลยนะครับเราก็เลยเปิด Dawning Mirror Force นะครับ อีกฝั่งใช้ Book of Moon ปิดไว้นะหนีไปได้ตัวหนึ่งนะครับไม่งั้นก็เด้งกลับเข้า deck ไปเนาะ อ่าแล้วเขาก็ทิ้งหลุมคู่ไว้นะครับเพราะเห็นว่าเราไม่ได้ตั้ง monster บุกนะจังหวะนี้เราก็เลยบุกซะเลยนะครับเขาคงเสียดายหลุมคู่ ลงโซลิดนะครับตามด้วยสตาร์โต๊ดนะครับ อ่าอีกฝั่งใช้ Book of Moon อีกแล้วนะโหสองเล่มแล้วนะ อ่าเขาจะใช้ Book of Moon ปิดเรานะครับเราก็เลยใช้ Mask Change นะครับ หนีเปลี่ยนเป็นดีอันลงมานะครับ แล้วก็ใช้สตาร์โต๊ดทำลายแผงหลังเขานะครับ แล้วก็ทำลายตัวนี้เขา ดีอันบุกตีเข้าไปนะครับแล้วก็คว่ำคานาเดียไว้หนึ่งอันนะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยดึงสตาร์โต๊ดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วทีนี้ตีนะครับ
It's my turn. I draw a card. From my hand.
อีกฝั่งใช้ ไทฟุนนะครับทำลายคานาเดียเรา แล้วก็ลงตัวนี้มานะครับแกมมา แกมมาเรียกเบต้ามานะครับ เบต้าดึงอัลฟาขึ้นมือนะครับ อ่าแล้วเขาก็เซต Magnet Field มานะ
Counting on you.
แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ดึงอัลฟาจากสุสานขึ้นมานะครับ มีสามตัวแล้วนะ แล้วดึงเบอร์เซเคียนขึ้นมือไปอีกนะครับ
I'm counting on you.
แต่ว่าคราวนี้เขาใช้ Exceed นะครับ โกโกนิกโกโกนิกโผล่ขึ้นมาเนี่ย
My monster's effect
อ่าระหว่างนี้เขาใช้เอฟเฟกต์เราปล่อยให้เขาใช้นะครับ จัดการดีอันเราไปนะครับ
Here I go.
ผมยังไม่ได้ใช้กับดักนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เซตคามาคัดไว้อีกหนึ่งใบนะครับ
Check out
เราใช้หนึ่งใบตรงนี้นะครับ จัดการ
I was waiting.
ส่งกอกอนิก
My monster's effect
ไปนะครับ แล้วก็
card. Miracle
เขาลดตัวนี้ใช่ไหมสตาร์โตสเราก็ใช้ Miracle Contact นะครับ เรียกเบียบนีออสมานะครับ
Here I go.
แล้วก็ Exceed เหมือนกัน เรียก
A monster.
แมงมุมเมลเลนซินนะครับ แล้วก็กะจะปิดเกม
Monster's effect activate.
banish ออกไป แต่อีกฝั่งก็ยัง
My monster's
ต้านไว้ได้อยู่นะ
the time. I special
เปลี่ยนตัวมาเป็นตัวนี้นะครับเดลต้าแมกเนตวอริเออร์ไม่เป็นไรเราตีเข้าไปแล้วก็
I expected you to do that.
ยอมเสียแมงมุมด้วยนะ โดนเด้งไปนะครับ แต่ว่า โอ้โห อีกฝั่งมี Power Rebirth อีกใบนะครับ
My continuous trap.
เอาขึ้นมาป้องกันเนาะ เราก็เลยเรียกคานาเดียจากสุสานเราขึ้นมาด้วยนะครับ
Summon a monster. I expected you to do that. Here I go.
อือหือแล้วเอฟเฟกต์ของเดลต้านะครับเอาเป็นของแกมมานะ เรียกอัลฟาขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็
I won't let you do that.
อีกฝั่งนะครับกำลังจะใช้ field เรียกมานะครับ อ่าผมก็เลย banish ตัวอัลฟาไปนะ เพราะว่าเห็นในสุสานเขามีตัวหนึ่งนะครับ
I special
อ่าออกไปสองตัวแล้ว
I special my monster's effect activates.
แล้วเราก็เรียกคานาเดียขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากที่ใช้กับดักไปเนาะ
I summon a monster.
อ่าทีนี้เขาลงเดลต้ามาอีกนะครับ แล้ว เอ็ก ซี เรียกแต่อมอนมานะครับเดวูฟไดวูฟก็ทำลายแผงหลังเรานะครับ
I go. I draw.
อ่าเรา draw ขึ้นมาได้นีออสนะครับ เราส่งนีออสลงมา คราวนี้เราจะบุกบ้างนะ
All right.
เขาเปลี่ยนจากตัวนี้นะครับเบต้าเป็นเดลต้ามาแทนนะครับ แล้วก็เราตีไปโดน Magnet Field สะท้อนกลับเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดเกมด้วยเบฟนีออนนะครับโหแบบเรียกว่าซัดกันหลาย turn มากนะครับ กับแมตช์นี้ Magnet Warrior ที่มี Book of Moon ตั้งสองเล่มนะครับ แมตช์ต่อมานะครับ เจอกับ deck Blue Eye ของผู้เล่นจากอินโดนีเซียนะครับ
I'll give it.
ชนะต่อเนื่องกันมาทั้งคู่
Sweet.
<laughs> มือเรานี่ขึ้น
Can't wait to check out how your deck.
กับดักเหมือนเดิมตลอดอีกแล้ว นะครับ
Whatever you do.
แต่อย่างว่านะเราใส่เกินครึ่งเด็กเชีย
Here I go. I throw down a face down.
อ่ะเซตคานาเดียไว้กลางเหมือน
I'll throw down a I throw down.
เดิมนะครับ
I end my
แล้ว ก็
My turn.
turn.
หลุม
I draw.
หลุมฟรี Trap Hole Spike ไว้ขวานะครับ
I set three.
แล้ว ทางซ้ายเป็น Floodgate เหมือนเดิม
I set I end my turn. Make your move.
อีกฝั่งเซตกับดักเหมือนกันนะครับ
Here I go.
ไม่ยอมบุกมา
It's my turn. I draw. I'm ending my turn.
อ่าทีนี้เราจั่วได้ซาโต๊ดมานะครับก็ถือไว้ก่อน
My turn. I draw. I'll use my set card.
อีกฝั่งใช้ไรเกคินะครับ อือหือ
I I flip over my set card.
ทิ้งบูไอลงบูไอ
Just what I activate
สปิริตออฟไวท์ลงสุสานนะครับทำลายคานาเดียเราไป
I activate Join Me.
นะ แล้วเขาก็ชุบ
I special summon a
ชีพขึ้นมาด้วย
Emerge, Dragon.
Oasis of Dragon Soul นะครับ แล้วก็กะจะ banish เรานะครับ
Dragon Spirit of White's effect
อ่า
activate.
Now,
จะ banish Floodgate แต่ว่าโดน
I'll play my face down card.
Floodgate เหมือนกันครับทีนี้ก็เราก็ล็อก
I activate a trap card.
ตัวเคลียร์ แผงหลังของบูไอไว้ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
The souls of my dragon.
เสร็จปุ๊บเขาเรียก Alternative White Dragon ขึ้นมานะครับ อชอบชอบเอฟเฟกต์ตัวนี้ อ่า
Unleash your rage, Blue Eyes
แล้วเขาก็บุกเข้ามานะครับมา เราก็เลย
I
Alternative White
เปิด
don't know about that.
Dragon!
Trap Hole Spike นะครับ ระเบิดไปเลยนะ
I'll play my face down card.
I end my turn.
Here I go.
แล้วก็ลด life point ไป เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ
It's my turn. I draw.
อ่ามาที่ turn ของเรา
I'll throw down a face down.
เราเซต
I end my
Here I
ดอน Dawning Mirror Force
turn.
My turn.
ไว้นะครับ แล้วก็จบ
I here it comes.
turn
I summon I end my turn.
ฝั่ง ลงตัวนี้มานะครับ
Here I go.
ไมเดน
I draw. I'll throw down a face down.
อ่า เราลง Trap Hole ไป เรื่อยๆนะครับคือกะว่าให้
I'm ending my turn.
My turn.
เขาเอาไข่เอาบูไอลงมาลงสุสานสักพักหนึ่งก่อนนะ
I draw. Here it comes.
ค่อยบุกกลับนะ ครับ
I summon a monster.
ทีนี้เขาลงเซตวิดไอออฟบูมานะครับ
I activate my monster's effect.
แล้วก็ เรียกไข่ขึ้นมือไป พร้อมกับ
I flip over my set.
ใช้ เวทด้วย
Come on out.
แล้วก็เอ็ก ซีดตัวหนึ่งดาวนะครับซิลแวนพินเซต
Exceed summon. I activate my monster's effect. You'll get.
แล้วก็ถมสุสานมานะครับ แล้วก็บุกเข้ามาใส่คานาเดีย
Attack. I activate.
ไข่เรียกบูไอมานะครับ ไม่เป็นไรเราปล่อยให้เขา เล่นไปนะครับ
I end my
My turn.
เพราะแผงเราแผงหลังเรายังแน่นอยู่
I draw. I end my turn.
อ่าเราจั่วได้คามาคัตแต่ไม่ลงนะครับ
My turn.
เก็บไว้ก่อน
I activate my monster's effect. I activate my mo-
อ่าอีกฝั่ง
Beast you're up.
ถมสุสานนะครับ เรียกบูไอขึ้นไปแล้วก็รู้สึกว่าจะเสกการ์ดฟิวชั่นด้วย skill นะครับ
Join me.
ก็ลงบูไอมาตัวหนึ่ง
You'll see Blue-Eyes White Dragon.
อ่าแล้วก็บุก เข้ามานะครับโดนดอนนิ่งมิลเลอร์ฟอร์ดนะครับกลับ
Attack!
Play my
deck ไปให้หมด
I
face down card.
นะครับ
end my turn.
My turn.
ทีนี้เป็นจังหวะเราสวนกลับ
Make your move.
I draw.
บ้างแล้วนะครับ
I'll throw. I activate my spell card.
อ่า
Neos. Go.
ลง
L.
นีออสฟิวชั่นไปก่อนนะครับ ตามด้วย summon
Check this out.
ด้วยสตาร์โตนะครับ
I activate my monsters.
แล้วก็ทำลายแผงหลังนะครับ
This is
แล้วก็เตรียมจะบุกต่อนะ แต่ว่าอีกฝั่งยอมไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะครับ แมตช์สุดท้าย อันนี้เจอกับอะไรจำไม่ได้ อ่ะอาร์เจนตินานะครับ โอ้โห ชื่อ ชื่อแปลกมาก อ่า เป็น deck ของอาคาน่านะครับ
You fell. Let the show.
อันนี้น่าจะเป็น deck สนุกสนุกขำๆของเขานะครับอ่ะ
Duel. I set up.
เขาเซตมอนไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็น deck ที่ไม่ค่อยแข็งอะไรเท่าไหร่
I throw down a face down.
อ่าเราลงคามาคัดไว้นะครับ แล้วก็ส่ง Neos Fusion ลงไปนะครับ ปึ๊บ เรียก Brave Neos มา
I summon a monster.
แล้วก็ summon ตัวนี้นะครับ
I activate my monster's effect.
พลาโตสแล้ว ก็ หยิบการ์ด Neos ขึ้นมือมาอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วบุก
Attack! Brave Neos. Brave Neos activates its effect.
อ่าใช้ Brave Neos ตีก่อนนะครับ เพื่อจะดึง Neos Fusion ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะ ครับ
Show 'em what you got.
ก็โจมตีด้วยสตาร์โตส
End my turn. Time to spice up the I draw.
อ่าอีกฝั่งลง
I summon a monster
พระมานะครับ
position. Now,
อ่าเราก็เลยส่งไปนอก มิติเลยด้วยคา
flip over
มาคัดนะครับ
face down. Here I go. I draw. I'll throw down a face.
เสร็จปุ๊บ เซตกับดักไว้หนึ่ง ใบนะครับใช้ Miracle Contact นะครับ
Activate a spell card. Mirror. Go.
ฟิวชั่น
Elemental Hero Brave Neos.
สตาร์โตสแล้ว ก็ Neos ในมือเรานะครับ ส่งกับ deck แล้วก็เรียกเบฟนีออสมานะ
I activate my spell card.
ครับ แล้วก็ ใช้ Neos Fusion อีกหนึ่งใบที่ได้มา turn ที่แล้วนะ เรียกตัวที่สามมานะครับ แล้วก็บุกแหลกเลย
Got.
อ่า นี่ก็ชนะได้ค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่า มันขึ้นมือเร็วนะครับ แล้วอีกฝั่งไม่ได้เตรียมการป้องกันอะไรไว้นะครับ อ่ะ อีก deck หนึ่งเจอกับ วาเนแกสเก้าสิบเอ็ดอะไรเนี่ย อ่ะก็ น่าจะเป็น deck ของเมโลดี้นะครับ แต่พอดีว่ามือเขาไม่ค่อยดีด้วยนะ เราก็อุตส่าห์แบบลุ้นว่า เอ้ย ขามาคัดจะขึ้นหรือเปล่า
I'll give it my... Sweet.
อ่า
Every
Duel.
It's my I'll set a card.
เริ่มมานะครับ ฝั่งนู้นเซตกับดักไว้สองใบนะครับ
My turn.
คิดว่าต้องเป็นการยิงแผงหลังนะครับ เพราะ deck เนี้ยจะต้องมีการยิงแผงหลังเยอะนะครับ ต้องมีบ้างแหละ
My turn. I I'll throw down a face.
อ่าทีนี้เรา
I'll throw down a face down.
เซต Miracle หลอกไว้นะครับ แล้วกับดักจริงเอาไว้ตรงนี้นะครับ
I activate my monsters have come out.
แล้วเราก็ลง Solid Soldier นะครับ
Special summon a
ตามด้วยลง
I activate my monster's effect.
ซาโตนะ ครับแอร์แมนนั่นเองนะ แล้วก็ทำลายแผงหลังเขานะครับ
Got.
ก็ตีเข้าไป ตีเข้าไปนะครับ
Seems like things are looking up for me.
อ่า แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ Mark Chain นะครับ
End my turn.
เพราะว่า
Turn.
คิดว่าเขาจะต้องเซตอะไรไว้สักอย่าง
Own worst
นะ แต่พอดีว่า
That's game.
เขากดยอมซะแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ คีเพย์การเล่นของ deck Neos ที่เป็น ยำ Neos ผสมพวกการ์ดกับดักสามัญนะครับ <laughs> ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าหาทำนะ เพราะว่า มัน มันทำเพราะว่าผมมีการ์ดอยู่แล้วนะครับอ่ะก็เลยเอามาจัดแบบเล่นเอาไว้เก็บเลเวลสนุกๆนะครับ แล้วก็เออลองเอามาลองเล่นดูนะว่าเออลง rank แล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่านี่ก็ลง rank หลังจากที่ มันขึ้น King ไปแล้วด้วยนะ มันก็เลยง่ายนะครับ โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะ แล้วก็อนิเมะเกมต่างๆ แฟนตาซีเกมต่างๆ ใน channel นะ ก็อย่าลืมกด Subscribe channel ของผมแล้วก็คุณออนไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ